เหี้ย โอ้ย
Just to be with you. I sell my soul just to be with you.
สวัสดีเพื่อนๆชาวไบเกอร์ทุกคนนะครับวันนี้ ผมก็มีกะวิ่งแพนด้านะโอ้เดี๋ยวล็อกบ้านกัน
Okay.
กะวิ่งแพนด้านะครับ โอเค <laughs> ลาช้านานแล้วครับ เออเดี๋ยวไปรับออเดอร์กัน โอ้ย เกิดเป็นไบเกอร์นี่มัน ลีลาท่าทางเยอะอย่างเงี้ยครับ ไปออเดอร์มานานแล้ว ออเดอร์เข้าแล้วครับผมล่าช้าแล้วอ่ะโอ้ยมัวจะทำนู่นทำนี่ ครับ ออเดอร์แรกของเราเลยนะครับวันนี้ I am Pizza ครับ
Okay.
Army Pizza Army Pizza นะ อยู่ตรงนี้เองเนี่ยใกล้ๆครับนะ ฟวบ ฟวบ ออเดอร์สิบเก้าครับ
Okay.
ครับ เฮ้ยกาดหม้อน้ำลืมใส่ เฮ้ยตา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 ย ช่วยนี่ ฉันรับมาแล้วนะครับให้ไปส่งไหน ซอยพินพิรามซอยสามโห ไกลๆรับออเดอร์มาละ ซอย แถวมอนแดง พิมพาราม เดี๋ยวเราโทรดีกว่านะครับผมอยากโทร น่าจะเป็นคุณป้า เอ้าลืมเปิด
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับฟู้ดแพนด้าครับ
ค่ะ
ผมเข้าไปในซอยพิมพารามซอยสามเลยนะครับ
เกือบเกือบสุดซอยอะค่ะพี่
โอเคครับ
เข้ามาเลยเดี๋ยวมีน้องรออยู่หน้าบ้าน
ครับโอเคครับ
จ้ะ
Okay.
นั่นไงเจอเป้าหมายแล้ว สวัสดีครับ พิซซ่าใช่ไหมครับ ร้อยสามสิบเก้าบาท ปึ๊บ ทอนเท่าไหร่คะ ทอนหกสิบเอ็ดใช่ไหม ใช่ไหม ทอนสามร้อยหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากครับ โอเคเรียบร้อยจบภารกิจ ที่หนึ่ง ว่างอีกแล้วอ่ะไปเดี๋ยวเราไปจุดนัดพบที่รอคอยมานานโอเค ครับก็ออเดอร์มาแล้ว ป้าบเขาให้ อืม เฮ้ยเดี๋ยวผิดทางผิดทาง อะไรวะร้านอะไรวะ ซุกี้ อ๋อร้านซุกี้โอ้แม่งเพิ่งเตลิดมาเมื่อกี้เองว่ะ ออเดอร์ยี่สิบห้าครับ
Okay.
มาแล้วครับออเดอร์นี้ผมรับมาเรียบร้อยแล้ว ส่ง แถวตลาดมิตรภาพ ไกลอยู่ ได้สักสามเกียร์
Okay.
<laughs> จะกระแทกเกียร์สองลอยให้โชว์ให้หน่อยไม่ต้องกำคาร์ดไม่ต้องเลียคาร์ดเลยแต่ว่าผมว่า รถมันเยอะเขาก็จะด่าเอาครับ ใครว่า MT ศูนย์ เก้า เกียร์สองกระแทกคันเร่งไม่ขึ้นมันกระแทกให้ดู
Okay.
ไม่เอาดีกว่า <laughs> รถเยอะครับช่วงเย็นนะ ไป โอเค ลูกค้าผมอ่ะวันนี้ได้กินเร็วทุกคนผมบอกเลย แค่ร้อยห้าเองอะ ส่งด่วนด่วนเท่าเราไหมเนี่ย เหี้ย โอ้ย พอดีถังมันคว่ำเป็นไรไหมครับ เดี๋ยวรอตังทอนด้วยครับ
Okay.
ขอบครับ โอ้ยซิ่งมากไปหน่อย เฮ้ยกระเฉาะเลย สงสัยต้องวางดีๆแล้วแหละตามต่อไป โอเค โอเคเดี๋ยวรอออเดอร์ต่อไปนะครับแล้วก็ ดูซิว่าเราจะไปส่งไหนกัน
Okay.
ครับก็มาแล้วครับออเดอร์ต่อไปผมไม่เคยไปร้านนี้ว่ะ ขายอะไรวะ นี่ตลาดสดมิตรภาพ เห็ดเข็มทองหมูกระทะบุฟเฟ่
Okay.
กูจะเกมไหมวะ กูจะเกมไหมวะ กูจอดข้างตำรวจ ท่อก็ดัง โอ้ตัดผ่าไฟแดงน่าเกลียดเกิน เฮ้ยขี่หนีกัน หนีตำรวจกัน อ่ะ ไปเลย ผมจะไม่ถ่าไฟแดงผมเป็นคนดี
Okay.
ผมจะจอดสงบกับมินิคูเปอร์ X ไปเลย โอ้ย โอ้โห ตาย ว่างงานอีกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> ไกลสะใจเลยโอ้โห สวัสดีครับเจ๊ ครับก็จากเดินเล่นสักพักแล้วออเดอร์มาแล้ว ดูดิวันนี้เราส่งไหนวันนี้เจอแต่ไกลๆวะเฮ้ย ไม่อยากจะขี่แล้ว อ่ามา ไปไปไป เย้ นี่ผมเป็นคนดีนะครับ จอดให้เขาข้ามถนนก่อนด้วยอ่ะผมเป็นคนสุดยอดมากเลยครับ เอฟ ซี ครับ ออเดอร์ยี่สิบสามครับ ครับก็ออเดอร์รับมาแล้วนะ ตอนนี้ ทำไมรถเยอะๆวะเอ้ย หนึ่งร้อยสิบบาทครับ ขอบคุณมากครับ อ่าว่างอีกแล้ว มาแล้วออเดอร์มาแล้ว
Okay.
ก็เข้ามาได้มาเปลี่ยนรถแล้วนะครับ อากาศมัน เหมือนฝนจะลงนะ ผมขี้เกียจล้างรถบอกตรงเลย <laughs> ก็มาเปลี่ยนรถ ก็ตอนนี้เราจบไปครึ่งทางละ ไม่ครึ่งเลย ตอนนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะ ผมได้ไปแปดงานแล้วครับ แปดงานก็ตกชั่วโมงละสี่งานครับ ก็ไม่ขี้เหร่ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ ยังไงก็ฝากขอบกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม badboymt ด้วยนะครับ ก็ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ